สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องเกษตรรวมมิตรครับ ช่องวิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัว และการเกษตรทุกชนิดครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวนาปรังครับพี่น้อง ข้าวนาปรังกขยี่สิบสองครับพี่น้องกขยี่สิบสองได้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามวันครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ดอกสะออนครับพี่น้องเอ้ยพุ่นอ่ะเบิ่งห่วงรถพี่น้องห่วงเงา ห่วงเงาครับพี่น้องกขยี่สิบสองครับพี่น้อง ปล่อยสองมือแล้ว อีกประมาณ สองอาทิตย์พี่น้องอีกประมาณสองอาทิตย์น่าจะได้ เก็บเกี่ยวครับพี่น้อง อีกฝั่งทางนั้นที่เป็นข้าวเหนียวแดงได้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวแดง กับบ่ฮู้แน่ใจว่าสายพันธุ์เพิ่นชื่อว่าจั่งใดแต่ว่า เพิ่นเอิ้นว่าข้าวเหนียวแดงว่าซั่นพี่น้องกำลัง เหลืองแล้วพี่น้อง ที่พามาเบิ่งครับแค่ว่า เป็นจั่งใด นี่ครับ เหนียวแดงนี่คักเกินพี่น้อง แต่ว่าผลิตต้นเตี้ยก็ ต้นเตี้ยก็ก็กขยี่สิบสองเด้อพี่น้อง อายุส่ำกันครับพี่น้อง ร้อยสองร้อยสามมื้อครับพี่น้อง ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยกขยี่สิบสองกับ เหนียวแดงครับพี่น้อง นกกำลังเริ่มลงหลายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ครับ แต่ว่ากขยี่สิบสองนี่เพิ่นสิห่วงไงก็พี่น้อง ห่วงไงห่วงเงาก็ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับกขยี่สิบสองนี่ห่วงบันไดใหญ่ ใหญ่เงาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ อายุเวลาเพิ่นประมาณ ประมาณร้อยยี่สิบมื้อถึงร้อยสามสิบมื้อเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ตาสะอ่อนครับพี่น้องโอ้ยหุ่นอะ สะท้อนแสงนะเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยหลาย นี่ครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งนะพี่น้องว่า ระหว่างกขยี่สิบสองกับข้าวเหนียวแดงนี่ อันใดเพิ่นสิได้หลายกว่ากัน นี่ครับโอ้ยเป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ครับผม ฝากกดติดตามมาด้วยครับทางช่องเกษตรรวมมิตร ช่องวิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวและการเกษตรตัวชนิดครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อไป ช่องไม่ครับช่องน้อยๆครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกให้หลานนะเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไม่มีอย่างไรคลิปหน้าพอกันไหมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ